ถวายส่องพระธรรมองค์สัมมา น้อมบูชาพระคุณด้วยชีวา พุทโธ ธัมโมโลกุตโรวะ รัตนัตตยัง เอ ตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัทวา อันตรายคำชื่นทุกคืนวัน ไม่ยึดมั่นสิ่งใดให้ไว้อิง ถ้า ใครทิ้งธรรมะจะได้สุข มีแต่
ปัจจัยก่อนนะครับ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจย ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
สังโฆ ตัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิยะ
ใน ทานทั้งสี่ที่ควรให้ทาน ที่เป็นปัจจัยให้ผู้อื่นมีความสุข ให้พระภิกษุองค์เณรสงฆ์องค์เณรที่มาอยู่ประจำพรรษา มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าดูแลทรัพย์สินให้กับเราได้นะเป็นทานใน ทานทั้งสี่ที่ควรให้ทาน ที่เป็นปัจจัยให้ผู้อื่นมีความสุข ให้พระภิกษุองค์เณรสงฆ์องค์เณรที่มาอยู่ประจำพรรษา มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าดูแลทรัพย์สินให้กับเราได้นะเป็นทาน แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สรรเสริญเท่าไหร่นักหรอก ท่านสรรเสริญอภัยทาน เป็นส่วนใหญ่ อภัยทานคือให้อภัยตนเองก่อนแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นตามหลัง หมายความว่าสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในตัวตนของท่านทั้งหลายและก่อนที่เราจะ90ให้กับผู้อื่นได้สดับรับฟังได้ ประเทศไทยเราก็จัดอยู่เป็นในประเทศหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ ในยุคปัจจุบันเนี่ยไปทางไหนความเจริญความก้าวหน้าก็เกิดขึ้นประชาชนก็มีจิตใจสูงส่ง ก็ทำให้กระผมเนี่ยคิดถึงที่เป็นเรื่องจริงอยู่ว่าท่านบอกว่าคนไทยไม่ฉลาดก็ว่าทำบุญสุนทานเพื่อถีบตัวเองหนีจากภพภูมิความเป็นมนุษย์และไปสู่ภูมิความเป็นเทพเป็นเทวดา อย่างนี้เป็นต้นท่านว่ามา ฟังไปแล้วก็ จริงของท่าน เพราะฉะนั้นเราชาว
ประสบ ปัญหาข้าวยากหมากแพง เนื่องจากภาวะสงครามจริงๆเราไม่ประกาศสงครามกับกัมพูชาโดยตรงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ เหมือนกับสงคราม เพราะว่าหลังสงครามแล้วมันจะมีความยากลำบากติดตามมาเพราะ